กระเป๋าผ้าอ้อมนะคะที่มาพร้อมกับหลอดฆ่าเชื้อ UV ในตัวค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราจะใช้ การฆ่าเชื้อด้วย UV นะคะ จะต้องเสียบอันนี้กับ power bank นะคะ หรือเสียบกับไฟบ้านก็ได้ค่ะ เมื่อเสียบแล้วนะคะ จะมีไฟขึ้นแบบนี้ เมื่อเราต้องการฆ่าเชื้อให้กดปุ่ม 1 ครั้งค่ะ มันก็จะกระพริบนะคะ ตอนนี้หลอดไฟ LED จะทำงานนะคะ เราจะลองแง้มดูนี่นะคะ จะเห็นว่า หลอดไฟ LED ทำงานอยู่นะคะ เป็นหลอดสีม่วงทั้งหมด 12 หลอด แต่ถ้าเราเปิดกระเป๋า ระบบ safety ก็จะทำงานค่ะ ไฟ LED UV ทั้งหมดก็จะดับลงนะคะ ตัวนี้เราสามารถฆ่าเชื้อได้ทุกอย่างค่ะ ฆ่าเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา และก็เชื้อโรคต่างๆ ได้ถึง 99.9% เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็สามารถจะพกพากระเป๋าใบนี้ ไปพร้อมกับสิ่งของต่างๆ แล้วก็ฆ่าเชื้อได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ มาดูการจุของกระเป๋ากันนะคะ ตัวซิปด้านบนค่ะ จะสามารถแบ่งได้เป็น 2 ชั้น นะคะ จะมีช่องต่างๆ เพื่อสะดวกในการหยิบของนะคะ ตัวกระเป๋าเปิดกว้างมองเห็นของชัดเจนทุกอย่างค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ไม่อยากจะใช้ 2 ชั้นนะคะ เราก็เปิดตัว ลิ้นนี้นะคะ จะเห็นว่าหลอด UV อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็จะใส่เข้าไปลึกแบบนี้ได้เลย โดยการเอา อันนี้ดันลงไปข้างล่าง จะมีช่องด้านข้างนะคะ ใส่กระติกน้ำ ซิปด้านหลังนะคะ อันนี้เราใส่เป็น ถุงเก็บน้ำนมที่ยังไม่ได้ใช้ไว้นะคะ เพื่อสะดวก ในการปั๊มนม ช่องนี้เป็นช่องของ ใส่ทิชชู่ค่ะ ส่วนการสะพายนะคะ จะเป็นเป้ที่ปรับสายได้สายนิ่มค่ะ หรือว่าใช้หูหิ้วตรงนี้ก็ได้นะคะ ทั้งหมดจะมี 3 สีให้เลือกค่ะ สีเทา สีเขียว แล้วก็สีชมพูค่ะ